ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศอ่ายามแลงของวันที่ ยี่สิบสอง นะครับเด้อผู้ใดที่รออยู่แนวทางต่างประเทศนะครับเด้ออ่ามื้อแลงนะครับเน้นคือมื้อแลงสิฮอดนี่นะครับเนาะเอาแกแอดมินได้ฝากมาลงคลิปให้ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันอ่าผู้ใดรออยู่เนาะครับเนาะจะพลาดเด็ดขาดครับ
เออหวังเพื่อภาระภายหนาพอเว้ย เพื่อภาระภายหนาเพื่ออานิสงส์ภายหนา ชาติไม่ผู้ขาทุกผู้ขาหนา ผู้ขาว่าไม่บุญวาสนา ผู้ขาขอหอยขอแขนนับเพิ่นไปนั่นละพอเออเห็นเพิ่นห้างเพิ่นมีกะดีใจนับเพิ่น ถือว่าดวงแต่ของมันว่าไม่ ถือว่าบุญเช็ดท่านผู้ขาว่าเคยได้ทางมาว่าท่านว่า ชาตินี้ผู้ขากสิขอหอยขอแขนนำไม้คู่ไป เพิ่นผ้าเฮ็ดผ้าฉางวาดได้ทะลึงได้ ผู้ขากสิขอหอยค่อยแขนไปน้ำเพิ่นว่าท่านว่า เออพ่อก็ได้ยินมาตั้งแต่ลูกได้ยินน้ำกันเนาะ
ใส่กางเกงขายาว
เออผู้ใดอธิษฐานจิต
คือเที่ย
ว่าไม่ได้คือได้เขียงเพียงแต่อธิษฐานจิต ยกมือใช้หัวอธิษฐานหาพอ พ่อก็รับรู้แล้วลูกเราแม้ว่ามีคือมีเสียงก็ได้คือเก่านั่นละลูกการทำบุญลูกเรา
ค่ะ
ครับ
เออว่าได้ไปอวดอ้างเขาได้ เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้ของเฮา เออผู้อื่นว่าเห็นก็ตามลูก เทวดาฟ้าดินเพิ่นเห็นนะลูกเด้อว่าเฮาทำความดีบ่ ว่าเฮาเป็นจังไรแม้แต่เฮาตายไปน้องพาบาทเพิ่นเป็นหยังเพิ่นจังหูจัก เพิ่นจังไทยบัญชีไว้เออผู้ใดสิตกนรกผู้ใดสิขึ้นสวรรค์ ผู้ใดสิไปทางหกผู้ใดสิไปทางแปดเพิ่นเป็นหยังคือหูจักเพิ่นคือว่าได้มานั่งนำเฮาแม่นบ่
ครับผม
ตายไปเป็นหยังเพิ่นคือจะมีวันที่ว่างล่ะคิดเบิ่งเอาแล้วลูกเด้อเฮ็ด ว่ามีชื่อมีเสียง เพียงแต่เฮาเฮ็ดเพียงแต่คิดตั้งจิตอธิษฐาน ก็ได้รับแล้วลูกเด้อ นั่งล่ะ ว่าเป็นหยังลูกว่าเป็นหยังการทำบุญ ให้ค่อยกินค่อยท่านค่อยเฮ็ดไปค่อยหอยค่อยแข็งกันไปเฮ็ดหยังก็ให้มีสติลูก การทำบุญเออเว้าเรื่องการทำบุญนะลูกเนาะเออเฮาไม่หน่อยเฮาท่านตามหน่อยก็ว่าเป็นหยังเห็นคนเฮ็ดกันยกมือใช้หัวสาธุอนุโมทนาสาธุอันนี้คือ
สูตรนางรำจ้ะปู่
คือนั่งร่ำพอบ่ได้ใช้ที่อ่ะ
เอาเอาอัน เอฟ ซี เพิ่นนั่น
เออพอหูจัก
ค่ะ
พอมาเนี่ยคือเธอ อันนี้ก็เป็นอันนี้ของไงคือกันนะลูกเด้อนี่แหละเอามากินมาทานเอามาให้นั่งร่ำร่ำให้มันงามให้มันสมพอแรงว่าฉันพอแห้งรอว้าวว่าขันมาไหน
ค่ะ
ให้นั่งร่ำงามมากเลยพอว่าฉันเอาพอรับแล้วนะลูกเด้อให้แต่เริ่มหนุ่มเรื่องเงี้ยงหงนะลูกเด้อ
จ้า จ้า
ให้กิจการงานแต่เริ่มก้าวหน้าผู้รวมถวายผ่าเนาะลูกเนาะ
จ้า
นี่ผ่านกหงอืมให้ว่าเอื้อว่าอยากทุกภพทุกชาติไปแล้วลูกเด้อดีว่าสำหรับการกินการท่านท่านนั้นก็ดีว่าแม่แต่บักพริกไว้เดียว แม่แต่เกลือท่อนเดียวอืม ก็เป็นบุญกุศลคือกันลูก เออว่าจำเป็นว่าจำเป็นตั้งว่าเขียนชื่อให้ใครได้แล้วค่ะว่าเห็นชื่อขอย อีพ่อที่หูจักว่าน้องบาทเนี่ย พ่อหูจักคือเก่าถ้าถูกเด้อ
ครับ
เอามากินว่าท่านแบบเขียนเอกเออเขียนได้ชื่อได้เขียนมาพอสิเบิ้งให้แบบว่าหน้าแบบอืม
ครับ
การทำบุญห้ามว่าต้องไปประกาศใช้ไม้เข้าพ้นหรอก เขาเอาไม้เข้าพ้นมาผ่านพอ มันเป็นจังทันเลย
ครับ
การทำบุญทางไปสวรรค์มันหกทางลงมาลงมันคือแปลงแค่พอ มันแปลงเขาได้ไปง่าย เพราะว่าทำความชั่วทำงานดิทำความดีทำงาน เออที่ให้ความดีว่าได้ก็ว่าเฮ้ยแบบเออก็ขึ้นหนักชั่วชีวิตเมื่อวินั่นไปนั่งสมาธิ ชั่วชีวิตสอดแกงกูเคยกินเหล้าว่าทาง กูนั่งกินเหล้าสบายกูว่าฟังเพลงว่าทาง ถ้าคิดไปจังทันได้คนคิดว่าคือกันนั่นแหละกูชนมันได้บ่ได้คือกัน ผลบุญผลท่านก็ได้บ่ได้คือกันนะลูกเด้อ ให้คิดพิจารณาก่อนที่เฮ็ดหนังจะให้ผู้อื่นเดือดร้อนลูก พิจารณาคิดก่อนทำว่ามันทำอะไรจังมาคิด เออเฮ็ดไปแล้วมันแก้ได้บ่มันแก้บ่ได้มันหนักผู้อื่นแล้วลูกเด้อพิจารณาเบิ่ง อันใดก็ดี เออเฮาคิดซะก่อนจะทำบ่แม่นว่ากูสิได้อย่างเดียวกูสิได้อย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างเออ บางเทื่อบางที่กับว่าได้ตั้งใจเฮาเด้อลูกเด้อที่ที่เฮาอยากได้กับว่าได้ตั้งใจแม่จะสิไปซื้อผงชูรสทั้งใดรสดีอย่างนี้อืม มันเป็นจังซั่นเปลี่ยนแปลงไป เออแค่เสี้ยววินาทีแต่ของค่อยได้ก็จริงลูก แต่ว่าบางเทื่อบางที่ มันก็มีผาดคือกันนะลูกเด้อ อืม นั่นแหละทุกสิ่งทุกอย่าง มันขาดไปเมื่อเธอผู้ทุกคนนั่นแหละแม่แต่ขาแต่ของกันยังต่อขาแต่ของลงนั่นเอง ให้คิดแต่ละหน้าเบิ่งผู้อื่นว่าต่อแต่ของต่ออีกยังลงย่างไปยังไปเตะ เตะขี่ควายกับว่าว่าดอกพออันนี้ไปเตะก้อนหิน เตะขี้ควายมันกับร่างออกดูดิเตะก้อนหินเลือดแตกขาดแตกท้าย
อืม
ตีนกับม้อนบาดนี่บาดเจ็บขาหักหันเตะขี้ควายบ่บาดเจ็บเด้ มีแต่มันเปลี่ยนคือร่างก็ออกมาเป็นจังค่ะ แม้แต่เฮายางเฮายังต่ำทะลุนั่นเลยลูก เออพิจารณา
มนต์นะปู่
บ้าจังไหน
คันเจ้า
บ้านบ้านไหนว่า เออเอาหันไม่จบไม่หลับไม่จบไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วหรือเออ
ครับ
ทางไม่ดีได้ร่วมกันร่วมแรงร่วมใจทางทางวัดทางว่าให้เจริญก้าวหน้าเออให้เจ้าดีไม่แห้งทุกผู้ทุกคนนะลูกเด้อ
สาธุ
ครับ
ได้รับเพื่อการอะไรของบักเสียเอกผสมกับของดินเราด้วย เออจำชุบปุ๊บชุบปุ๊บคืออาหารการเป็นเมื่อไงเจ้าจะกินข้าวเจ้าเจ้าจะกินข้าวเหนียวปนอ่ะป้าไม่ขับก้นบาทเฮ็ดไปขนาด เฮ็ดให้มันง่ายๆเอาผสมกันเลย
ครับ
เออเฮ็ดคือขับก้นบาทไปเลยเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นหลายคนปู่ผสมให้รถ
เออ เออมันหลายผู้หลายคนกับว่าว่าหรอกเออ
ครับ
พอขนังเบิ้งหรือแบบหมูขนังเบิ้งพอคือกัน
ครับ
เมื่อมาแค่แพ้เลย สิกินหรือว่ากิน มาว่าจังคัน หมูกระต่าย หมูกระจ้องหนาพ่อพ่อสิกิน ว่าจังทีหมู เออใช้หมาจูจู ว่าเราอยากหัว ตายจังไรจะออกหัวมาเห็นของ อ้าว หมูก็เป็นกรรมเป็นเวรนะ ตายแล้วว่าอะไรนะเอาหัวมาแข็ง มาเงยหนาว่าพอที่กินว่าพอ ตายแล้วเราพ่อกินข้าวว่า จังมาหาอะไร เอามาไหว้ปู่ว่า
ครับ
เอาว้าบนก็ได้รับแบบ จังไรหนักมาค้อนเท่าเหมือนกัน ตายแล้วว่าอะไรนะโชว์หนาอีก ทั้งผู้หนาผู้หายได้ ดังตู้ตู้ปากหวานหวานคือยิ้มเราด้วย ครับว่าเขาใช้คนว่าผิดมา เอาหมูว่าถวายพอใช้คนว่าผิดใช้ยิ้มเราด้วย ครับมีนั่งแต่งเมาลูกโตว่าเด้อ ป้าที่ว่าเฮ็ดหนาเธอเด้อเบิ่งพอ เอากินเฉพาะว่าท่าน ปากแค่หวานหวานถ้าแบบดังก็เฮ็ดตู้ตู้ ที่เฮ็ดสภาพว่าหวาน จังว่าหนังแต่หนังว่ะ เอาเอาเข้าไปปูพุ่งกับว่าเพื่อกัน มันอีหยังมึง อาหารตาได้
น้ำตาไหล
อาหารตาได้อืมมันไปตั้งทางหลักออกพรรษาแล้วกินแล้วเพราะว่า อีหยังก็กินแล้วลูกหลานเขาเอามาให้อย่ามาหาตีเรื่องนี้เด้อเพราะว่าแต่ว่าได้ตีหรอกมันไล่ตาว่า กินแล้วจักมันอีหยังไทยผสมลาวลาวผสมอีหยังกับว่าหัวค่ะ ท้องไถท้องไถท้องไถพอ มามวนไปหนาแท้พอบาท มามวนไปหนาแท้ว่าทางมาอืม ไปยังที่ว่ามวนพระ
ปู ที่ว่านั่งลาเพิ่นหยิบลอตเตอรี่ถือบ่ล่ะปูหยิบตัวใดน้อ
เดี๋ยวตรวจสอบดูก่อนนะ ว่าในกระเป๋าไหมนะ อ้าวไม่รู้ตัว ไม่รู้ได้ไม่รู้ได้
อืม
ไม่รู้ได้ เห็นว่าว่าว่าต้องไม่คนมาขายมึง
โอ้
มาเองหรือว่า อีนั่งว่าว่าดีแล้วพ่อว่าฉัน ดีแล้วสิเชียงว่ามือแรงสิฝันว่าฝัน ไปยังสิว่าฝัน ฝันแท้แน่นอนเพียงแต่ว่าฝันแล้วสิจำได้ว่าเท่านั้น
อืม
อีนั่งว่าว่าให้จำได้ถ้าพ่อให้จำได้เป็นตัวเลขโลกว่าฉัน เอาเอาเดี๋ยวพ่อจะพิจารณาเองแล้ว
ครับ
ว่าที่ให้ฝันว่า เฮ้ยที่ให้บอกโลกอืม้
โอ
นั่น แต่ดิบจับไปแล้วแล้วอีพอดิบจับไปแล้วเชียงโชคแล้วว่าฉันว่าเชียงกับเชียงฉันตัวแต่ว่าจะเชียงอยู่แต่มันว่าเห็นนะ เชียงไหนว่าเห็นนะ อาหารการกินเมื่อนี้ตอนแรกได้พอตอนเลิกๆก็พาผู้ขาขากินทึกกันว่าว่าแต่พอกินได้ว่าฉันออกพระถาราพระเจ้าแล้วพอเออเอาคำว่าคักคักหรือว่าที่เช่าสองแม่ว่ามึง
จ้า
แล้วมือแรกก็กินคือเก่าพอว่าฉัน นอนลูกตุ่มเหล็กคือเก่า กินคือเก่า มันมันอันไหนพออาหารการกินที่ได้ไปชื่อในเทเว่นว่าฉัน
<laughs>
จังแรงว่า ยกข้างทางเขากับว่าขายจริง ที่ไปกินจะได้เทเว่น
อืม
เออที่ได้เทเว่น อันเค้กวัดเสียเอกก็กินไปแล้วสามสิบเก้าบาทเนาะ ว่าได้ ยาอาหารวันที่เช้าสองครับ
ใช่ไหม
อาหารวันที่ซาวสอง
อยากกินที่เทเว่นว่า เทเว่นมันแปลว่าอะไร
เจ็ด สิบเอ็ด
เทเว่นเราเขาเทเว่นว่า เทแล้วก็ยังคือตั้งเว่น
ค่ะ เซเว่น
แสดงว่าเขาก็ให้ต่ำเข้าไปได้
เป็นภาษาอังกฤษด้วยครูสิบเอ็ดสิบเอ็ด
ว่า เพราะว่ามันเทแล้วก็เว้น บาดใจแท้ชื่ออังกฤษ
ค่ะ
ชื่อภาษาอังกฤษ ว่าว่าเด็กนะ
เจ็ดแล้วก็หนึ่งสองตัว
ไม่ว่า
จ้ะ
เอ๊ะแล้วก็หนึ่งสามตัว เขาเลยเรียกว่าเทเว่นว่า
จ้ะ
อ๋อบาดใจแท้พ่อสิจำไว้ เวลาพ่อสิบอกเลย
อืม
เอ๊ะแล้วก็หนึ่งหนึ่งพ่อจะว่าเทเว่น บาดใจแท้ชื่อว่าจะทัน
ค่ะ
ชื่อว่าเทเว่นเวลาพ่อพ่อได้ถือออกตรงไหนออกเทเว่นพ่อถือว่าจังสี แม่หรอก
<laughs>
มาหลักพ่อได้ข้ามแปลไหมล่ะ
หันหนึ่งหาไปเกียสิ
อีนั่งกองกอยว่ะ พอมือแรกได้เขาเทเว่นได้เขาเทเทเว่น
เอาเซเว่น
พอให้วางง่ายกว่าเทเว่น อืม นั่นแหละ ได้เขาแท้เทเว่น เขาจักได้เทเว่นวะ ถูกต้องแล้วตามต้องแล้ว จะเอาหลายตัวหลายมัดอย่างเนาะ เขาเทเว่นถ้าขางทางเลยพอเขาขายไก่ดอกไก่เจ๋วว่าให้แว่ถือว่าครับ รอบดึกพ่อรอบดึก ทุ่มท้องทุ่มเลยแบบพ่อ ที่ได้กินก๋วยเตี๋ยวคือที่ได้เขาเทเว่น เอาเทเว่นดีกว่าปะ ปลอดภัยไร้กังวล ก๋วยเตี๋ยวว่าให้กินติพ่อก๋วยเตี๋ยวว่ากินหรอก เขาเทเว่นอาหารการกินมันมีหลายอย่างนะวะ มันไม่หลายอย่างเลยอาหารการกินอยู่ในเทเว่น
จ้ามีทุกอย่างปู
ไม่ทุกอย่าง เพียงแต่ว่าถึงไม่เงินถือป่ะ เทเว่นเขาขายอีหยังได้ว่าจ้ะพอได้เข้าไปช่องว่าขายบักกล้วย
อืม
ไม่ให้บักกล้วยเป็นหน่วยค่ะ
ครับผม
จ้า
บักกล้วยก็ไม่ไหวเขียนราคาไว้ชาวเก้าบาท คือเขียนเท่าเก่าคือขายแพงไป บักกล้วยเมื่อเดียวนึง ขายยี่สิบเก้าบาทอยู่ในเทเว่น เอาได้กินด้วยบักเอาเท่านั้นล่ะ อาหารการกินเมื่อมีวันที่เท่าทองผู้ใดอยากกับเขาเทเว่นไปซื้อบักกล้วยลูก บักกล้วยเมื่อมึงขายยี่สิบเก้าบาทว่าขายแพงคักแพงไหม มันพอว่ากินได้แพงบาท แต่ว่าลูกหลานแพงไปได้กักิน เออพอสมัยใหม่น่ะว่าคือพอล่ะสมัยเก่าอ่ะบักกล้วยกับขอการกินเมื่อไรถือว่าค่ะอืมปัจจุบันได้ถือนะลูกเนาะ เออเอาตามนะอืม พอ ใกล้ขึ้นเดือนแล้วพอวันที่ยี่สิบสองเดี๋ยวจับมือพอเดี๋ยวจับมือพอเบิ้งหายได้พอเดี๋ยวแต่เก้ามือได้พอใกล้ไปใกล้จะถึงคิวเก้าสิบแปดแล้ว ใกล้แล้วนี่เดือนต่อมาใกล้มาแล้วเนี่ยเก้าสิบแปดแล้วนะ คิวที่เก้าสิบแปดพอมือนี่ฮอตคิวเท่าไหร่ก็ คิวที่เก้า เอาคิวที่เก้าแล้วเนาะ
คิวที่เก้า
เออมือนี่ฮอตคิวที่เก้า ตักมากับฮอตเก้าสิบแปดโอ๊ตเอาลูกโอ๊ตเอาใกล้แล้วล่ะใกล้เตือนก็มาใกล้แล้ว แต่ว่าจะไปรัดคิวเขาเรารัดคิวอะไรมาหาแค่จะไปหารัดคิวเขาเรา
อืม
รัดคิวอะไร มาหาแค่ว่าผู้ขาคิวที่เก้าสิบ คิวที่เก้าสิบผู้ขาอยากรัดคิวพ่อที่คือบอกว่า ยังไม่อนุมัติ
อืม
นั่งว่าอนุมัติเด้อ คิวที่เก้าสิบคือกันได้เปล่าไปรัดคิวเขา เดี๋ยวทื่อๆน่ะนะเดี๋ยวทื่อๆน่ะ
<laughs>
เอาตามคิวพ่อกันอย่างว่าเอาตามคิว เอา เอาที่ถวายยังอีกก็ถวายมา เออ เอาป้านางบักเผาค่ะได้มันหกใช้เขี่ยผ่าพ่อแล้ว จับดีๆ อืม เขียนให้มันถือเขียนของ เขียนขวกขวกเพื่อให้มัน
มันดีกว่าละปู
เขียนแล้วก็โชว์ให้เขาเบิ้งแล้วล่ะเพราะว่าเขียนแล้วเอาไปนอนคิดเอาผู้เดียวเลย
อืม
เขียนขวกขวกขวก คักมาเนาะ คักมาหลายเนาะ พ่อมือนี้ไม่แนวเทศนาอีหยังอีกบ่พอเอาเท่านี้เราจะไปฟังรู้หลาย
ครับผม
เอาเอาเท่านี้แหละพ่อหอปากหอคอ เอา ให้ไม่ถูกไม่หลักไม่ถูกไม่หมานแล้วลูกแล้วเธอผู้ทุกคนให้นอนหลับฝันดีวันนี้พ่อจะไปยองยองอยู่นะ
อ่า
ระวังตัวนะระวังตัวนะว่าใครจะเจอของดี เมื่อแรงไปแน่ เพราะว่าออกพรรษาลาพระเจ้าถือขวดเหล้าไปด้วยนะ
ไปหามาหาเฮงมาปู
อย่าทีนะพ่อ
อืม
คนเมาเอาแต่ความจริงนะ
เนาะ
ไม่เนาะถามเบิ่งว่าว่าเสีย ว่าพ่อถือว่าความจริงบ่ เอาเอา เอาเจ้าหลีไม่แห้งลูก
ครับสาธุผม
ครับผมเนาะตามนั้นครับผมสำหรับการแนวทาง
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสือพารวยเด้อพี่น้องเอฟ
ฝากกันนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ซีครับผม สำหรับคลิปนี้